เอาละครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ถึง100ไลค์เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป มายคราฟ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนคุณผู้ชมกดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยมีเยอะมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมชาว มายคราฟ ทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมแตมเมอร์แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในสิ่งที่คุณผู้ชมคาดไม่ถึงนะครับ คือแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมีใครเล่นมาก่อนเลยก็ได้นะครับสำหรับเอาชีวิตรอดในโลกที่มันเรียบนะฮะซึ่งทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ผมจะมาเอาชีวิตรอดในโลกที่โคตรเรียบนะฮะคือแบบถ้าผมไม่เจอหมู่บ้านหรือไม่เจออะไรอะผมตายแน่นอนนะครับ และผมจะเพิ่มความยากด้วยการปรับเป็นโหมด hardcore นะครับ โอเคมาครับ มาตั้งชื่อโลกกันเลยแตมเมอร์ HC นะฮะแตมเมอร์ hardcore นะครับ ไปครับคุณผู้ชมขอทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะฮะโอ้ยแมวกระโดดลงไปขนแมวเต็มเลย โอเค ผมเสียใจนะที่ทุกคนไม่กดไลค์ให้เลยอะ ขอโอ้โห เฮ้ยเจอหมู่บ้าน โอ้ผมกะว่าถ้าผมไม่เจอหมู่บ้านผมวิ่งทั้งวันแน่ฮะเพราะคุณผู้ชมกดไลค์ไงผมเลยเจอหมู่บ้านนะครับไปฮะคุณผู้ชมโอเคสบายใจแล้วสบายใจแล้วมันยังไม่ค่อยมีใครเล่นแน่นอนฮะไอเอาชีวิตรอดในโลกเรียบๆแต่ตอนนี้ผมต้องสู้กับสลามก่อนนะครับมาดิครับคือผมปรับ hardcore ด้วยใช่ไหมครับทุกคนผมปรับ hardcore เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะคือผมตายได้แค่ครั้งเดียวนะครับมาดูกันว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้กี่วันนะครับตายแค่ครั้งเดียวไม่มีโกงไม่มี fake แน่นอนฮะทุกคนมาดูกันครับโลกเรียบก็สนุกได้ทำไมหรอเดี๋ยวขอฆ่าสลามก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปปล้นหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชม คือตอนนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมได้ stream มายคราฟเอาชีวิตรอดใน map หลักนะฮะแต่ว่าผมจะเล่นตอน stream เท่านั้นนะครับวันนี้ผม stream ผ่าน YouTube นะก็มีคนมาดูเป็นหลายร้อยคนเลยหมู่บ้านเอ้ยสวัสดีโอเคครับขอเตียงก่อนแล้วกันนะขอเตียงปล้นเลยครับปล้นเลยปล้นเลยครับปล้นเลยอย่างแรกคือตัดไม้ครับคุณผู้ชมเราสามารถปลูกต้นไม้ได้เรื่อยๆนะฮะคือเราจะใช้ของฟุ่มเฟือยยังเหมือนตอนที่เราเล่นเอาชีวิตรอดในนี้ธรรมดาไม่ได้แล้วนะครับหูชิบหายสลามโอ้โหใจเย็นนะเพื่อน คือได้ยินเสียงสลามเต็มเลยฮะโอเคครับคือเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องทุบใบไม้เลยใช่ปะถ้ามันจะ drop ของเดี๋ยวมันจะ drop ให้นะฮะโอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนนายจะมาอย่างนี้ไม่ได้ โอ้เดี๋ยวโอ้ยใจเย็นเพื่อนหวังว่านายคงจะไม่อะไรอาวรกับเรานะโอเคครับคุณผู้ชมเราก็จะครับทำการ craft โต๊ะ craft นะครับเฮ้ยมันจะเด้งมาหาผมปะวะมันจะเด้งมาหาผมวะได้โต๊ะ craft แล้วคุณผู้ชมมาฮะเดี๋ยวขอเตียงให้ชาวบ้านมันนอนบ้างเนาะปิดไปฮะคุณผู้ชม โอเคครับอันนี้เอ้ยมีอ่างใส่ด้วยเราจะพยายามไม่ทำอะไรให้มันเสียหายมากนะฮะปลูกครับเราจะใช้ของทุกอย่างอย่างคุ้มค่านะครับคุณผู้ชม ของทุกอย่างต้องใช้ให้มันคุ้มค่านะฮะมันฝรั่งมันฝรั่งคือเดี๋ยวเราหาไก่หาวัว หาไก่หาวัวกินได้นะครับเรายังไม่จำเป็นจะต้องไปปล้นอะไรชาวบ้านนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะสำรวจทุกบ้านดูนะฮะโอเคเอานี่มาเราจะสำรวจทุกบ้านดูว่ามันมีอะไรแบบเจ๋งๆหรือเปล่าครับคุณผู้ชมนี่เอาเตรียมมาครับได้อยู่ อันนี้มีไม้เหรอไม้เหรอขอไม้ได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอานี้ก่อนนะฮะเอา sapling นะครับ sapling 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 คือผมว่ามันยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะเราก็จะปลูกใหม่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการเอ๊ะเดี๋ยวมันก็ drop นี่มาแต่ว่าถ้ามันเกิน5 นาทีมันจะหายไปนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย slime โอ้โหตีกูโคตรแรงเพื่อน iron golem นายช่วยเราหน่อยมีหมาด้วยมีแมวด้วย iron golem สวย iron golem มันกำลังจะมาฆ่าเราโอเคครับโอ้โหชิบกายละชิบกายละอู้มี slime ด้วยสวยสุดยอดสุดยอด สุดยอดเพื่อนเฮ้ยมีหมูด้วยว่ะเอาว่ะเอาเรื่องเลย เฮ้ย slime ใจเย็นเพื่อนขอปิดไปก่อน <laughs> คือคืนนี้ผมจะได้อยู่อย่างสุขใจไปได้เอ้ยผมสามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้นะผมสามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้จะได้นอนให้มันสบายใจ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงอย่าเปิดไปดิเดี๋ยวมันเข้ามาหาเรา ไอ้เพื่อนนายนี่มันทะโหลจริงๆวะ คือเพื่อน สวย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 เดี๋ยวเราขอไปหาของบ้านใหญ่ก่อนโกเลมนายช่วยเราได้มากเลยเพื่อนรักเรารักนาย I love you I love you so much กระดิ่ง เต็ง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 ไม่มีอาหารผมไม่มีอาหารกล่องสวยอุ้ยแอปเปิลสวยครับคุณผู้ชมแอปเปิลอุ้ยเราสามารถกินแอปเปิลประทังชีวิตเกอร์ได้นะครับ <laughs> อ้าวกูรอดแล้ววันนี้คือผมจะไม่ค่อยเดินเอาเป็นว่าผมจะไม่ค่อยเดินก็แล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเราจะ craft ของก่อนนะฮะ หูผมตายได้แค่ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมถ้าวันนี้ผมพลาดนี่คือผมซวยนะฮะโอเคครับเรานอนบ้านหลังนี้ก็ได้นะเราสามารถนอนได้ทุกหลังอะ โอเคครับทำขวานมาเดี๋ยวก่อนทำขวานไม่ได้นะฮะนี่ครับผมหูยก็มาดิครับผมไม่เคยเล่น hardcore มาก่อนด้วยนะฮะคือตายแล้วตายเลยอะตายแล้วตายเลยมาปรับก็ให้โอเคครับโอ้ยมันหิวไวนะเพราะว่ามันเป็นแอปเปิลนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขุดนี่นะฮะตัดต้นไม้สิไม่ใช่ขุดไอ้บ้าบ้ากามกระมังหลายคนคงยังไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะเอาชีวิตรอดในนี้ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนขอไปไกลๆไม่ มันไม่มีหมาให้เลี้ยงหรอวะถ้ามีหมานี่จะพอได้อยู่นะโอ้มันเห็นผมโอ้ fucking shit man มันเห็นผมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเอ้ยนายถ้าไม่จำเป็นไอ้ล็อกโกเลมไปฆ่ามันโอ้โห slime มีเป็นล้านผมบอกเลยเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งกลับไปเก็บ sapling นะฮะเก็บ sapling คือทำไมไม่เห็นวัวเห็นอะไรเลยวะคุณผู้ชมไม่ค่อยเห็นวัวเลยเนี่ย ชิบหายละคือมันมีโอกาสเจอหมู่บ้านอื่นอีกปะวะ ใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ยมึงก็ไล่กูจังเลยชาวบ้านมานี่ <laughs> ชาวบ้านมานี่จ้า ขอนอนหน่อยครับวัยรุ่นเราสามารถสร้างกล่องเดี๋ยวเราเรามีกล่องอยู่บ้านนู้นแล้วนี่มาเอาเตียงมาเราจะไปนอนบ้านนู้นอีเราไม่ตายหรอกเราจะบอกให้นะไม่มีอะไรสามารถล้มล้างคำสาปเทพเจ้าไมครับเดี๋ยวก่อน หวังว่าพวกมันคงจะไปแล้วคือผมอยากได้หมูอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเพื่อนกูจะไปเอา sapling มาปลูกทำไมเฮ้ยสลามมึงทำสวนผักพังหมดเลย โอ้เชี่ยผมปรับโหมด hardcore ด้วยครับคุณผู้ชม slime มาเลยแบบเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย ผมจะตายเพราะ slime นี่เนี่ยไม่ได้ตายเพราะห่าซอมบี้หรอกครับคุณผู้ชมเราอยู่บ้านหลังใหญ่ได้นะฮะนี่โอ้ยมันล็อกผมแน่เลย มันล็อกผมทำอย่างก็แบบ ทำอย่างก็แบบเป็นพวกนักล่าไอ้บ้าเอ้ยเราเอานี่มาเอ้ยเราเอาบ้านหลังนี้เป็นที่อยู่ก็ได้เอาเตียงทุบไปขอนอนเตียงแดงเพราะชอบเตียงแดงที่สุดบนโลกใบนี้เอ้ามี2เตียงเหรอ2เตียงก็เผื่อมีคนไม่นอนกับเราละกัน คือผมต้องคิดแล้วว่า ผมต้องหาปลูกของวะผมต้องหาปลูกของวะครับหาปลูกแบบ ข้าวไว้กินน่ะดีไหมคุณผู้ชมผมต้องหาปลูกข้าวผมต้องหาปลูกข้าวแต่ว่าผมต้องการ sapling เพราะ sapling คือสิ่งจำเป็นเชี่ยมันไม่ drop sapling เลยเหรอวะ โว้ยเบ้อโอ้ไม่ฟากขออภัยในคำหยาบนะครับคุณผู้ชมมันจะตายห่าตายแหล่ไม่ตายแหล่ คือเอ้ย คือ เดี๋ยวผมต้องทุบไอ้นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันมาเหยียบพังหมดพอไอ้พวกนี้มันมาเหยียบพังหมดเดี๋ยวผมจะซวยนะครับเดี๋ยวผมต้องปล่อยน้ำให้มันไหลแล้วก็ค่อยไปปลูกข้างล่างนะครับคุณผู้ชม โอเคฮะโอเคฮะคุณผู้ชมเราจะทำการปลูกเอ้ยอันนี้มันต้นอะไรอะนี่เป็นข้าวใช่ไหม ปึ๊บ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  ขุดมาก่อนขุดมาก่อนขุดมาก่อนผมจะไล่ปลูกแต่ของที่มันจำเป็นนะครับโอ้อันนี้พัง ผมอยากรู้ว่ามันเป็นเมล็ดอะไรมั่งผมจะปลูกกินแต่ข้าวก่อนนะครับแครอทไม่อยากอันนี้แครอทพูดถึงแครอทพูดถึงแครอทได้แครอทแล้วนี่ว่า ผมมีแครอทแล้วนะครับคุณผู้ชมผมจะไปเลี้ยงหมูหมูผมอยู่ไหนวะนี่นี่นี่หมูผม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 ไอ้เหี้ยสลามสลามเพื่อน แดกไปซะ แดกไปซะ แดกไปซะแล้วออกลูกออกหลานเร็วๆออกลูกออกหลานเร็วๆโอเคครับคุณผู้ชม ขอกินแอปเปิลก่อนแอปเปิลหาเท่าไหร่ก็หาได้นะฮะแอปเปิลหาเท่าไหร่ก็หาได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีหมูไม่มีอะไรเกิดเลย โอเคครับคุณผู้ชม อ้าวมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนี่ว่าไปมึงคลอดลูกกันเร็วๆนะเพื่อนนะคลอดลูกกันเร็วๆเพื่อนคลอดลูกกันเร็วๆ อ้า มันจะมาอะไรกูเนี่ยโอเคครับอย่าเพื่อนอย่าไม่เอา แดกไปอ้าสลามมึงจะมาอย่างนี้เยอะอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนเฮ้ยสลามเองจะเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะโหรำคาญผมเหลือเกินฮะคุณผู้ชมผมจะค่อยๆอ้อมเอาอาหารไปให้เอาไปเอาไปไปแล้ว โอ้คุณไปแล้วครับคุณผู้ชมแมวผมร้องอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่รู้ผมไม่ผิดผมไม่รู้ผมไม่ผิดผมไม่รู้ผมไม่ผิดแมวใจเย็นเพราะอัดคลิปอยู่เคลลี่ เคลลี่ใจเย็นแมวผมไม่สบายนะครับเดี๋ยวขอพักมือพักไม้ก่อนโอ้ยแมวผมไม่สบายนะครับนี่ ตอนนี้มีชื่อว่าเคนรีนะครับมันไม่สบายหรือว่ามันโดนกัดมาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันเป็นแมวที่ผมรักมากที่สุดเลย อ่ะร้องให้คนดูฟังหน่อยลูกชาย เอาไม่ร้องเหรอโอเคโอเคลูกชายไม่ร้องก็ไม่เป็นไรคือตามจริงผมจะกินแครอทก่อนก็ได้เนี่ยโหจะตายเอาฮะคุณผู้ชมไอ้ฉลามนี่ตีแรงมากเลยจะมืดยังวะ จะมืดยังมืดไม่มืดไม่รู้มืดไม่มืดไม่รู้ขอเก็บต้นไม้ก่อนเรื่องกันมืดไม่มืดไม่รู้เอ้ย มันมีหินปะวะ มันไม่มีหิน อู้มันไม่มีหินผมไอ้บ้านเราสามารถทำของ ทำดาบหินได้นะครับจากบ้านพวกนี้ เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะมืดล่ะมันนานแล้วนะพวกอุ้ยเราผมหิวสลามผมหิวอุ้ยมีเหล็ก iron golem ผมตายทุกคน iron golem ผมตายอย่าบอกนะว่า iron golem ผมตายไปแล้ว เสียใจเหลือเกินได้สิแล้วผมก็วิ่งให้อาหารมันลดอยู่อย่างนั้นแล้วนะ ก็มาดิครับแครอทเยอะก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรอยู่แล้ว ก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรอยู่แล้วครับ เชี่ยกูจะตายเอา โอ้ มันล้อบ้านผม ผมจะตายเพราะสลามเดี๋ยวคือผมต้องปลูกต้นไม้ไว้เยอะเดี๋ยวผมจะทำอันนี้นะทำรั้วล้อมรอบนะฮะไม่ให้มีสลามเข้ามานะครับ ตอนนี้ใกล้เริ่มมืดแล้วครับคุณผู้ชมผมจะออกไป บ้านใหญ่อยู่ไหนวะบ้านใหญ่อยู่ไหนวะคุณผู้ชม บ้านใหญ่ มาดิมึงไม่ได้แอมกูหรอกไม่ได้แอมกูหรอกมันคือการหลอกเชิงเพื่อน love มันคือการหลอกเชิงคือเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างในนี้เนี่ยให้พวก monster มันเกิดกันเยอะๆก่อนนะครับแล้วคือเดี๋ยวผมจะให้มันโดนไฟเผาตายนะฮะเป็นไง IQ อะครับ IQ คือต้นไม้นี่ เชี่ยมึงจะเปิดอย่างนี้ดิเพื่อนมึงจะเปิดอย่างนี้ เดี๋ยวพวกนายอันนี้กันไปก่อนนะพวกนายนี้กันไปก่อนเดี๋ยวเราจะทำรั้ว เรามีอะไรต้องทำปะวะไม่มีนะครับเหลือแค่ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมต้องทำดาบเหรอดาบเหล็กเหรอ ดาบเหล็กก็น่าคิดนะครับดาบเหล็กเหรอดาบเหล็กเอาดาบเหล็กมาอันนึงก็ได้จะได้ฆ่าอะไรง่ายๆหน่อยไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะ ทำแปรรูปไม้นะฮะทำแปรรูปไม้นะครับ แปรรูปไม้ให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างอะไรอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้สร้างอะไรอยู่ละคือสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยจะทำรั้วแต่ผมรำคาญเสียงสลามชิบก่ายเลยครับคุณผู้ชม โคตรรำคาญนี่เดี๋ยวผมต้องทำรั้วนะฮะอ่ะเอารั้วมาเยอะๆเลยปึ๊บรั้วให้หมดนะฮะเอารั้วให้หมดโอเคครับรู้สึกว่า monster จะเกิดกันแล้วแต่ขอปิดเสียงก่อนนะฮะเสียง sound นะครับทุกคนน่าจะรำคาญเสียงพวก monster กันนะ โอเคครับคุณผู้ชม แมงมุม monster sapling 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 อย่าให้มันหายอย่าให้มันหายอย่าให้มันหายครับคุณผู้ชมอย่าให้มันหายอย่าให้มันหาย skeleton skeleton ชิบหายแล้วอย่าให้มันเข้าใกล้บ้านนะฮะ ถ้ามันเข้าใกล้บ้านอ่ะเราจะนอนไม่ได้นะครับถ้ามันเข้าใกล้บ้านเราจะนอนไม่ได้โอเคตอนนี้พวกมันอันนี้เยอะละผมเฮ้ยอย่า อย่าทะโหลบ้องคนจะนอนไอ้ห่าเอ้ยคนจะนอนเพื่อน <laughs> ผมจะนอนเอ้ยอย่ามาแย่งอย่างนี้ดิวะ เสียใจนะเนี่ยโอเคครับน่าจะรอดเป็นคืนแรกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงกันหน่อยเพื่ออรรถรสของการเล่นเกม วันแรกผ่านไปได้ด้วยดี โอเคครับ skeleton มันโดนไฟแล้วตายไปซะพวกนายอะ อย่ามายิงนะอูเหลือแต่ creeper ที่มันไม่ตายมึงนี่ก็แซบจริงๆเลยเอ้ยอย่า อย่าผมจะรีบเข้าบ้านก่อนลาก่อยโดนแดดเผาตายไปซะไอ้พวกสลามนี่คือน่ารำคาญมากนะฮะ ผมนี่โคตรรำคาญเลยมันตายกันหมดยังวะคุณผู้ชมดูแป๊บ มันน่าจะตายกันเยอะแล้วนะผมว่ามันน่าจะตายกันเยอะแล้ว โอเคครับก็ได้เวลาชิ่งมาโอ้ยโอ้สลามตัวใหญ่จิบกายแค่ไปเก็บกระดูกเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะแมงมุมวะ แมงมุมวะแมงมุมนี่ไม่ขนามือนะครับแต่ก็ไม่อยากปะทะมันตรงๆนะฮะอ๋อแมงมุมกลางวันตามันบอดนะฮะลืมไป สลามเยอะมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้องล้อมรอบเมืองละ ผมจะต้องล้อมรอบเมืองนะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอเก็บของใช้ที่จำเป็นก่อน ผมต้องเอ้ยตัวอะไรยิงธนูไอ้เหี้ย skeleton ไปอยู่ข้างในได้ไงอะวิดวิบวิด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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนวิด แล้วผมไม่ได้ปลูกผักให้มันโตด้วย ไป ผมต้องรอดดิวะ ผมต้องรอดดิวะแล้วผมจะไปทุบทำไมตอนนั้นผมกะทุบแล้วผมกะนี้แต่คือสลามมันไม่เหยียบผมกลัวมันเหยียบแล้วไอ้นี้มัน drop หายนะฮะอย่าทะโลอย่าทะโลอย่าทะโลอย่ามาเหยียบ อย่ามาเหยียบอย่ามาเหยียบเพื่อนอย่ามาเหยียบ เฮ้ยมึงจะเหยียบฟาร์มกูพังหมดเลยเพื่อนไม่นะ ไม่นะโอเคครับเดี๋ยวผมจะต้องล้อมรอบหมู่บ้านแล้วนะผมจะล้อมรอบหมู่บ้านแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมล้อมรอบหมู่บ้านเอ้ยแน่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  ล้อมรอบตรงไหนดีอ่ะเอาเป็นจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะโอเคครับ ผมอยู่นานไม่ได้ผมต้องหาไม้ให้เยอะกว่านี้ผมต้องหาไม้ให้เยอะกว่านี้ พูดเป็นการเอาชีวิตรอดที่โคตรน่าแบบน่ารำคาญพวกสลามโอ้โห โคตรน่ารำคาญพวกสลามโอเคครับธนูสวย โอเคเดี๋ยวขอนี้ก่อน กินมันได้อยู่นะฮะแต่มันจะเปลืองอะเปลืองไอ้ที่ทำฟาร์มของเรานะฮะเอ้ยแต่มีข้าวนี่มา ถ้าเราปลูกข้าวได้เนี่ยเราจะสามารถทำแบบขนมปังกินได้เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับโอ้เยอะเกิน เยอะเกินเพื่อนโอ้เยอะเยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดเยอะจัด คือผมต้องไปหาสัตว์อื่นกินละคุณผู้ชมปลูกอันนี้มาปลูกไกลๆหน่อยโอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปหาสัตว์อื่นกินนะ ไม่รู้ว่าพวกหมูพวกวัวอยู่นี่ไงเราสามารถฆ่ามันได้นะครับจะต้องฆ่าวัวนะครับ ยังไม่ฆ่ายังไม่ฆ่า โอเคครับโอ้ตรงนี้มีของอีกสำรวจไม่หมดหรือนี่ นี่ฆ่าสำรวจไม่หมดหรือนี่มีแอปเปิลให้กินนะฮะมี sapling ให้ปลูกสวย สวยแอปเปิลให้กินเรากินแอปเปิลเลยครับกินกินกินไปโอ้โหเดี๋ยวก่อน แอปเปิลให้กิน sapling ให้ปลูกอันนี้สามารถเลี้ยงหมูได้บีทรูทสามารถไม่เอาบีทรูทเราต้องเก็บไว้นะครับ potato หมูมันกินปะวะ โอเคครับคุณผู้ชม ป๊าบ potato หมูมันกินไหมเนี่ย ผมลืมว่าหมูมันกิน potato ไหมไม่กินนะฮะ slime ตัวเล็กมันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยได้ว่ะ กินไปเพื่อนกินไป กินไปกินไปออกลูกออกหลานเยอะๆนะ มึงนี่ก็ล่านจริงๆเลยเฮ้ยโอ้เยอะเกินโอเคครับเดี๋ยวผมต้องฆ่า slime โอ้กูไม่ฆ่าแล้วกูไม่ฆ่าแล้วเนี่ยมันเหยียบอันนี้ผมพังหมดเลยอะอย่างน้อยผมต้องล้อมรอบนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอตั้งหลักก่อนนะฮะ แต่เราเอาชีวิตรอดวันแรกมาได้แล้วนะครับโอเคภารกิจวันแรกเราผ่านนะฮะชีวิตรอดวันแรกผ่านยังไม่ตายนะครับหากใครชอบซีรีส์นี้ฝากทุกคนกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะฮะคือไม่มีการโกงไม่มีการอะไรแน่นอนตายแล้วตายเลยนะครับคุณผู้ชมหากชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วเจอกันครับผมอันนี้ผมจริงจังจริงนะเนี่ยเล่นจริงจังจริงโอเคไว้เจอกันครับทุกคน